ฮัลโหล สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ อยู่กับผม jellycraftMC นะครับ ใน mod pack ที่มีชื่อว่า ATM six Sky นะครับ ใน episode ที่ ยี่สิบสองแล้วเอ้ยยี่สิบสาม แล้วนะครับ เออประมาณนั้นยี่สิบสอง ยี่สิบสาม นะครับ ลืม episode เลย โอเค ใน episode นี้นะครับ ผมจะทำการเอ่อมาสู้กับไก่ย่างครับ หรือผมจะเรียกว่าไก่ย่างแล้วกัน รู้สึกมันเรียกยากซะเหลือเกินนะครับ นี่ครับของ mod Botania ครับ ก็คือเราจะต้องการไอ้เจ้าตัวนี้ครับ Angel Ring ซึ่ง Angel Ring อ่ะ เราจะต้องการ Gaia Spirit นะครับ หรือไก่ย่างนะครับ มันมีตัว Y ตรงไหนนี่ผมไม่มั่นใจนะว่ามันเขาจะชาวบ้านเขาจะเรียกยังไง แต่ก็คือเอ่อถ้าภาษาที่เขาเรียกเรียกกันอ่ะก็คือเป็น Gaia Spirit Gaia ครับนี่ครับ ซึ่งเราจะต้องการ Gaia Spirit เราต้องไปสู้กับไอ้เจ้าตัว Gaia ครับ หรือผมจะเรียกว่าไก่ย่างแล้วกันนะครับ ซึ่งเอ่อระหว่าง episode ผมก็ได้นี่ครับทำ Terra Steel มาแล้วนะครับ นี่จะไอ้เจ้าตัวเอ่อโต๊ะเอ่อของ Terrestrial Agglomeration Plate นะครับ แล้วผมก็ได้อัปเดตอะไรมากมายมหาศาลเลยครับ นี่ครับอันดับแรกเป็น Rose Arcana Rose Arcana ครับเอ่อเมื่อเราทำมาครับ แล้วเราวางใกล้ๆกับ Mana Sphere ครับ มันจะทำการสร้าง Mana จาก อี เอ็กซ์ พี ก็คือ เอ็กซ์ พี bar ตรงนี้ครับ โอเค มันก็จะดูด เอ็กซ์ พี ครับ แล้วก็ไปสร้างเป็น mana นะครับตรงนี้ แล้วก็อันที่สองครับ เอ่อ Gumaris นะครับ น่าจะใช่ไหมเออ น่าจะใช่แหละ Gumaris นะครับ craft ขึ้นมานะครับ ดอกไม้ตัวนี้จะเป็นหน้าที่ generate mana อีกตัวหนึ่งนะครับ อันนี้จะ generate mana จากพวกอาหารต่างๆครับ ไม่ว่าจะเป็นอาจจะเป็นแครอทเป็นแอปเปิลทอง ยิ่งอาหารอ่ะมีแบบเขาเรียกกินแล้วมันอิ่มมากมากแค่ไหนนะครับ มันยิ่งจะ generate mana มากขึ้นแค่นั้นมากเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวก็โยนไปปุ๊บแป๊บเดียวก็หมดแล้วนะครับ และดอกไม้ตัวสุดท้ายที่ผมให้ generate mana ก็คือเจ้าตัวนี้ Thermal Lily ครับ Thermal Lily ตัวนี้นะครับ มันจะทำการ generate mana จากลาวาครับ นี่มันอยู่ใน range มันนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับผมก็ทำ constructor ครับ constructor ของ mod Refine Storage คือผมให้มันทำการวางลาวาอยู่บล็อกนี้นะครับ แล้วก็กันไว้นิดนึงนะครับ เพราะว่าเวลาเราวางลาวาเราต้องกันไม่ให้แบบมันล็อกอยู่แค่บล็อกบล็อกเดียวนะครับ ซึ่งไอ้ตัวนี้นะครับ constructor เมื่อผมคลิกขวาปุ๊บผมปรับเป็นโหมด fluid นะครับ คือมันวางได้สองอย่างคือ item กับ fluid นะครับ item ในกรณีแบบบางทีเราต้องวางเป็นบล็อกอะไรเงี้ย มันจะออกมาเป็นบล็อกนะครับ ถ้าเป็นไอเทมปกติ อันนี้น่าจะเป็นคล้ายๆกับ dropper หรือไม่ก็วางเข้ากล่องได้นะครับ แต่ทีนี้ก็คือผมปรับเป็น fluid นะครับ แล้วผมก็เลือกเป็นลาวา ก็คือให้มันวางลาวานะครับ แล้วถ้าสมมติผมเปิดเลเวอร์ตัวนี้ปุ๊บ มันก็จะวางลาวาให้นะครับ นี่ปึ้ง เห็นไหมมันก็จะวางลาวา แล้วไอ้เจ้าตัวเอ่อ thermal lily มันก็จะเอ่อดึงลาวาครับ จากเป็นบล็อกเนี่ยเข้าไป generate พลังงานนะครับ generate mana ไม่ใช่ generate พลังงานนะครับ แล้วก็อันนี้ผมทำเป็นตัวนี้ครับ mana tail bellow ครับ ไอเทมตัวนี้รู้สึกผมไม่ค่อยเห็นมีใครทำสักเท่าไหร่นะครับ มันคืออะไรครับ bellow แปลว่าถุงลมครับ อ่า นี่เราคลิกขวาครับ นี่วับวับท่านผู้ชมเคยมีปัญหาไหมว่าเวลาสมมติเล่น mod Botania เวลาสมมติเราจะเอาเอ่อ mana นะครับจาก mana pool เข้า mana tablet เนี่ยไอ้เจ้าเจ้าพวก Band of Mana หรือ mana tablet เนี่ยมันจะช้า ไอ้เจ้าตัวเนี้ยมันจะช่วยเร่งให้แบบมันมันเอาน้ำ mana เข้าในแท็บเล็ตหรือว่าเอาจากแท็บเล็ตเข้า mana pool ได้เร็วขึ้นนะครับ นี่ปุ๊บพอวางเสร็จปุ๊บมันก็จะเริ่มเป่าครับนี่เห็นไหมเร็วมากครับแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วอะไรเงี้ยซึ่งเอ่อไอ้เจ้าตัวเนี้ยมันจะมาช่วยตรงการเร่งความเร็วในการดึง mana ไปไปมามานะครับ โอเคนะครับ แล้วก็เอ่อน่าจะหมดหรือยังเอ่อไอเศษซากตรงนั้นผมรอ generate ในการในคลิปนี้นะครับ ว่ามันคืออะไรนะครับ ซึ่งแล้วก็มีอะไรอ่ะ มีเตานี่ผมก็ได้ craft เตา Unobtainium furnace นะ ซึ่งก็ craft ยากก็คือมันต้องเริ่มจากเอ่อ furnace ปกติครับ furnace ปกตินะครับ อันนี้ของ mod Iron Furnace นะครับ นี่ก็จะมี Iron Furnace Gold Furnace Diamond Emerald Obsidian Crystal Netherite นะครับ แล้วก็ต่อไปก็เป็น Allthemodium Vibranium แล้วก็ Unobtainium นะครับ ซึ่งอันนี้ก็เร็วสุดแล้วนะครับ เร็วขนาดไหนครับจำไอ้เขาเจ้า Uncompressed Coal ได้ไหม Uncompressed Coal นะครับ เมื่อผมเอา Cobblestone เข้าไปเผา ดูดีๆนะเรียบร้อยครับ เสร็จแล้วหนึ่ง stack นะครับ แถมใช้ Uncompressed Coal แค่หนึ่งอัน เร็วมากครับ มันเร็วมากๆนะครับ แล้วก็ระหว่าง episode ผมก็ได้ทำไอ้เจ้าตัวนี้ครับ นี่ข้างบนนี้ไอ้เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเอ๊ะมันคืออะไรเนาะแน่นอนครับข้างบนนี้เป็นของ Accessory ครับ แต่ทีนี้ผมวาง pattern อะไรล่ะ อ่า เดี๋ยวเราก็จะมาหาคำตอบกันนะครับ ในไม่ใช่ episode นี้ครับ แล้วก็อีก pattern หนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมให้ให้ดูว่ามันคืออะไรนะครับ นี่ลงมาครับ ธรรมดาก็จะลงมาได้แค่สองชั้นนะครับ ทีนี้ผมได้ทำชั้นที่สามชุบหน้าก็มีคล้ายๆกับ เอ่อ หน้ายิ้มหรือหน้าอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ อ่า มันคืออะไรก็ เดี๋ยวให้ติดตามเอ่อใน episode หน้าๆแล้วกันนะครับ ว่ามันคืออะไร เดี๋ยวเราผมก็จะมีเอ่อ episode ไหนที่ต้องใช้เจ้าตัว pattern ข้างล่างกับ pattern ข้างบนนู้นนะครับ โอเค แต่วันนี้นะครับเรามาแต่ก่อนอื่นครับ วันนี้เราจะมาสู้Wither ก่อนนะครับ เพราะว่าเวลาเราจะสู้กับกายย่างนะครับ เราจะต้องมี item จาก Wither ก่อนนะครับ ซึ่งผมจะฆ่า Wither ใน mod ตัวหนึ่งนะครับ ที่ชื่อว่า Compacting Machine เวอร์ชันที่ สี่ แล้วนะครับ นี่เขาเดินทางมาถึงเวอร์ชันที่ สี่ แล้วนะครับ ซึ่งวิธีการ craft นะครับ ผมต้องการเจ้าตัวนี้ personal shrinking device นะครับ ซึ่งเมื่อเรา craft ขึ้นมา เดี๋ยวผมขอ craft ขึ้นมานิดนึง ต้องการหนังสือ แล้วก็นี่ personal shrinking device นะครับ จะเป็นตัวที่เราสามารถเอ่อใช้งานกับเจ้าตัว compact เอ่อ compact machine นะครับเวอร์ชันสี่ ซึ่งผมก็จะ craft มาครับ มันจะมี compact machine ทั้งหมดประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เออ ประมาณ ห้า หก แบบเนี่ย มันจะมีตั้งแต่ tiny ตั้งแต่ small normal large giant นะครับ แล้วก็ maximum ซึ่งอันนี้มันรู้สึกมันจะเป็นเวอร์ชันใหม่หรือยังไงนะครับ มันสามารถ craft ได้โดยตรง ธรรมดา ถ้าเป็นเวอร์ชันเก่านะครับ Compact Compact Machine สาม นะ มันจะต้องใช้เจ้าตัว craft ไอ้เจ้าตัว Fire Field Projector แล้วก็มานั่งวาง multi block อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ แต่ทีนี้ก็คือเป็นเวอร์ชันใหม่ มันสามารถ craft ได้โดยตรง โอเค แล้วก็ craft เป็น Compact Machine Ball นะครับ โดยใช้ Ball of Iron กับ Redstone นะครับ โอเค แล้วก็ craft กับ Ball of Emerald นะครับ Compact Machine Ball เอ่อเก้าไอ้สี่แปดแปดไม่ใช่สี่เอ่อโอเค แล้วก็จะได้เป็น maximum นะครับ เป็นขนาดใหญ่สุดเลยนะครับ ซึ่ง Compact Machine นะครับ จะเป็น mod ที่เราสามารถเข้าไปอยู่ในบล็อกบล็อกหนึ่งได้นะครับ นี่ คือบางทีเราอาจจะแบบต้องการสร้างวงจรที่มันซับซ้อน บางทีเราอาจจะมีพื้นที่อยู่แค่บล็อกบล็อกเดียว แล้วก็ใช้เจ้าตัว Compact Machine นะครับ เข้ามาช่วย ซึ่งวิธีการเข้าไปเราไม่สามารถเดินเข้าไปนะครับ คลิกขวาปกติก็เข้าไปไม่ได้นะครับ shift คลิกขวา shift ย่องมันก็เข้าไปไม่ได้ครับ เราจะต้องใช้เจ้าตัวนี้ครับ Personal Shrinking Device คลิกขวาเข้าไปนะครับ นี่แล้วก็จะเข้ามาอยู่ในบล็อกของ Compact Machine นะครับ ซึ่งเมื่อเราเข้ามาอยู่ในเอ่อที่นี่นะครับ เราสามารถทำอะไรก็ได้ระเบิดแค่ไหนก็ได้ พังแค่ไหนก็ได้ เพราะบล็อกข้างๆเนี่ยเป็นบล็อกที่ไม่สามารถทำลายได้เห็นไหมเราไม่สามารถใช้เครื่องมือเลยทั้งสิ้นทุบได้นะครับ และเราสามารถอย่างหนึ่งก็คือ personal shrinking device เราสามารถ shift คลิกขวานะครับ เพื่อกำหนดนี่ครับ new spawn point ก็คือเวลาสมมติเราเข้ามาใหม่อ่ะจะให้มันไปเกิดอยู่ไหนบางทีตรงกลางเราอาจจะ process อะไรบางอย่างอยู่ แล้วทีนี้เราไม่อยากให้แบบเปลี่ยนที่แล้วก็สามารถมามุมแล้วก็ shift คลิกขวาที่ personal shrinking device นะครับ แล้วเราจะออกแล้วก็คลิกขวาที่ personal shrinking device เหมือนเดิมนะครับ ซึ่งผมจะเอา เอ่อ Soul Sand มาครับเอา Soul Sand นะครับ แล้วก็เอ่อ Skull ครับ Wither Skeleton Skull นะครับ ซึ่งผมก็ได้มาครับ ซึ่ง Mob Farm ผมก็ลืมอัปเดตนิดนึง Mob Farm ผมก็ขยายให้มันเป็นมีอีกชั้นหนึ่งนะครับ นี่ถ้าใครสังเกตดีๆนะครับอีกชั้นหนึ่งแล้วก็น้ำตรงนี้ครับผมวางน้ำ Witch Water นะครับ ซึ่งถ้าไอ้เจ้าตัว Creeper มันโดน Witch Water มันจะกลายเป็น Charge Creeper Skeleton ถ้ามันมาโดนน้ำ Witch Water มันจะกลายเป็น Wither Skeleton นะครับ นี่แล้วผมก็ฆ่ามันนะครับ ด้วยไอ้เจ้าตัว Mob Smasher เหมือนเดิมครับ มันก็จะ drop เป็นพวกเอ่อ Wither Skeleton Skull ครับ โอเค แล้วก็จะเข้าไปในตัวนี้นะครับ แล้วก็มาเราจะมาสร้าง Wither ฆ่า Wither กันในนี้นะครับ เพราะถ้าไปโลกปกติแน่นอนครับ พังพินาศครับ ย่อยยับ โอเค ตึงตึงตึงนะครับ อ่า แล้วเราก็ขอเตรียมตัวเลยนิดนึงนะครับ ยากผมก็ enchant ไปนิดนึงนะครับ มี เอ่อ Quiver สาม Sharpness มี Looting มี Fire Aspect นะครับ แล้วก็ธนู ธนูกับ มาเกาะเราแข็งแกร่งอยู่แล้วมา อ่ะ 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 เนี่ยเนี่ยสังเกตไหม Wither ระเบิด เอ่อบล็อกพวกนี้มันก็ไม่พังนะ เพราะว่ามันเป็นบล็อกที่ค่อนข้างแข็งแกร่งนะครับ และไม่มีอะไรที่พังได้นะครับฟันแป๊บเดียวก็ตายแล้วครับ นี่ Wither รู้สึกดูกากากไปเลยนะครับฟันแป๊บเดียวเลือดก็แทบไม่ลดเลย <laughs> โอเคเสร็จเรียบร้อยครับ เราฆ่า Wither เสร็จแล้วนะครับ บางคนบอกฮะพี่ฆ่าเสร็จแล้ว ใช่ครับเสร็จแล้วครับ นี่เราได้ Nether Star มาแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวผมก็เก็บไอเทมที่ไม่จำเป็นไปก่อนนะครับ เก็บ Terra Steel ไปก่อนนะครับ เก็บ Nether Star ไปก่อนนะครับ ซึ่งเราจะมาต่อกันกับ mod Botania ครับ นี่ Lexica Botania ครับ Botania ไม่ มัน mod Botania มันไม่ใช่มีแค่แบบการสร้าง mana แค่นี้นะครับ คือมันยังมีอะไรอีกมากมายให้เราเล่นกันนะครับ ซึ่งเราจะเล่นต่อไปนะครับ เราจะต้องมาใช้ความสามารถนะครับของการแลกเปลี่ยนนะครับ คือบางทีเราอาจจะแบบถ้าสมมติไปแบบบาง mod อ่ะ มันจะมีการสมมติเราเล่นไปสักพักนึงก็จะไป dimension ของมันนะที่แบบเข้าไปเพื่อหาของนะครับ เพราะบางทีเอ่อบนโลกเราอาจจะมีของที่ใช้งานกับ mod Botania ได้ไม่ไม่ไม่มากพอหรือไม่มีนะครับ ซึ่งเราจะต้องไปเอ่ออีก dimension หนึ่งนะครับ ซึ่งมันอยู่ในหัวข้อนี้ครับ Alphamancy นะครับ Portal to Our Farm นะครับ เราจะต้องทำนี่ครับ Living Wood นะครับ เป็นเจ้าตัว Elven Gateway Core ครับ เราจะไป Elven Gateway กันนะครับ เราจะ search Botania ครับ แล้วก็ Elven นะครับ craft Elven Gateway Core หนึ่งชิ้นนะครับ นี่จะต้องใช้ Living Wood นะครับ แล้วก็ Celestial Nugget นะครับ แล้วเราก็เอามาแปะครับ ซึ่งวิธีการเอ่อก่อสร้างนะครับ ก็คือทุกมุมนะครับสี่มุมนี้นะครับ จะเป็น Living Wood นะครับ วาง Living Wood นะครับสามอย่างนี้นะครับ ทุกๆทุกๆเออเป็น เป็นเขาเรียกไงเป็น portal นะครับ ขนาดเท่าไหร่อ่ะเอ่อหนึ่งสองสามห้าคูณห้าใช่ เป็น portal ขนาดห้าคูณห้านะครับ ซึ่งโอเค อันนี้ครับเราวางเป็น Elven Gateway Core เรียบร้อยนะครับ แล้วไอ้ตรงบล็อกที่ผมเป็นไว้สามบล็อกเนี่ยคืออะไร เราจะต้องเปลี่ยนนะครับ ไม่ใช่บล็อกเป็น Living Wood ปกติครับ เราจะต้องใช้เอา Living Wood นะครับ มา craft กับ Glowstone นะครับ เราจะได้เป็น Glimmering Living Wood นะครับ แล้วเราก็เอามาวางกันครับ เสร็จปุ๊บ นี่ครับ Portal แล้วก็ form เป็น Portal เสร็จเรียบร้อยครับ แต่ทีนี้ Portal เนี่ย เวลาเราจะจุดนะครับ จุด Portal ถ้าถ้าเป็น Nether Portal ปกติเราก็ต้องใช้ Flint and Steel ใช่ไหมแต่ทีนี้ Portal เนี่ย เนื่องจากมันเป็น mod Botania Botania มันไม่ มันไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับอะไรไฟเท่าไหร่นะครับ เราจะต้องใช้วิธีการจุดอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็คือใช้ mana จุดนะครับ ซึ่งบล็อกที่ผมจะใช้ก็คือไอ้เจ้าตัวนี้ นี่ครับ Natural Pylon ผมจะทุบออกมาครับ ที่ผม craft ใน episode ที่แล้วที่เอามาแปะกับ Enchanting Enchantment Table ที่มันจะจากเออเลเวลปกติให้เป็นเหมือนแบบเราวางชั้นหนังสือครับ นี่วิธีการ craft ก็คือใช้เอ่อ Terrestrial เอ๊ะมันต้องใช้ mana pylon นะ mana pylon ก็ใช้เป็น gold นะครับ mana steel แล้วก็ mana ribbon นะครับ นี่แล้วก็เป็น natural pylon เราก็ใช้ terrestrial นะครับ แล้วก็ mana pylon นะครับ แล้วก็ eye of ender นะครับ แล้วเราก็เอาไอ้เจ้าตัว natural pylon นะครับมาแปะข้างบนนะครับ ซึ่งข้างล่างจะต้องมีน้ำ mana นะครับ อันนี้ผมก็ได้เตรียมมาเรียบร้อยนะครับสองแท้งนี้นะครับ มีมาอีกประมาณครึ่งถังนะครับ โอเคนะครับ เสร็จแล้วครับ อันนี้วิธีการฟอร์มประตูขึ้นมาครับ วิธีการต่อไปครับ ให้เราเอา Wand of Forest นะครับ คลิกขวาที่ Elven Gateway Core ครับ ปึ้ง นี่ครับ เราก็จะได้ achievement นะครับ Bow Calling นะครับ นี่แล้วมันก็จะค่อยๆใช้ mana ครับ จากไอ้พวกเอ่อ natural pylon นะครับ แล้วก็ mana น้ำ mana ต่างๆนะครับ แต่สังเกตไหมว่าตอนแรกผมมี mana อยู่ประมาณครึ่งถัง แล้วหลังจากนั้นมันก็จะใช้ mana เอ่อประมาณส่วนหนึ่งนะครับ ในการจุด portal ขึ้นมานะครับ แต่ทีนี้ portal เนี่ยจะแตกต่างจาก portal พวก Nether ครับ คือ Nether อะหลักการของ Nether ก็คือเราเดินเข้าไปใน Nether เพื่อเดินไปหาของใช่ไหมแต่ portal เนี่ยครับมันเปลี่ยนแปลกใหม่ครับ เราไม่สามารถเดินเข้าไปได้นะนี่เราสังเกตไหมเราจะไม่สามารถเดินเข้าไปได้ เดินเข้าไปมันก็ไม่ได้มีอะไรนะครับ แต่ทีนี้ เออเพราะหลักการของ portal นี้คือเราไม่ได้ต้องการเข้าไปอยู่ใน Nether นั้นนะครับ แต่เป็นการว่าเราเปลี่ยนใหม่ครับ เปลี่ยนเป็นว่าเราสามารถโยนของเข้าไปเลย แล้วมันชาวเอลเวนนะครับ นี่ชาวเอลเวนมันก็จะแลกเปลี่ยนของให้กับเรานะครับ ไปทางรอเราเราก็คือชาวเอลเวนนะครับ โอเค วิธีการก็คือเราก็โยนหนังสือนี้เข้าไปครับ เป็นผมไม่มั่นใจว่าถ้าโยนแบบนี้ไปแล้วมันจะได้หรือเปล่า เอาหายไปเลย ไม่เป็นไร เรามีไม้ stick นะครับ คือธรรมดาเราจะต้องเอาเอาเจ้าตัว Lexica Botania เนี่ยออกมา แล้วก็เอาโยนเข้าเจ้าตัวประตูเอลเวนนะครับ เราถึงจะได้อัปเกรดหนังสือ เอ้แต่ก็เราก็สามารถ craft Lexica Botania แยกก็ได้นี่ โอเค เราขอ craft Lexica Botania แยกแป๊บนึงนะครับ เพราะว่าไม่งั้นเราจะไม่สามารถปลดล็อกได้นะครับ นี่เราพอเรามี Lexica Botania ปกตินะครับ ที่ไม่เกี่ยวกับไอ้พวก Assassin's Home นะครับ เราโยนหนังสือเข้าไปครับ ปึ้งนะครับ แล้วชาวเอลเวนเขาก็จะเขียนอะไรบางอย่างนะครับ สังเกตไหมเมื่อกี้เป็นหนังสือสีเขียว ตอนนี้เราก็จะได้เป็นหนังสือสีเหลืองแล้วนะครับ แล้วเราก็คลิกขวาปุ๊บนะครับ มันจะอยู่นี่ครับ อยู่ในหัวข้อของนี่ message หน้าหน้าแรกครับ มันจะอยู่หน้านี้นะครับ เป็น Elven Gateway ครับ มันจะบอกอ่าชาวเอเวนจะเป็นอะไรยังไงบ้าง แต่ก่อนหน้าโลกโลกเรากับชาวเอเวนนะจะติดต่อกันนะครับทีนี้ก็คือเหมือนมีปัญหากันแล้วก็โดนแยกออกมานะ เออ แล้วทีนี้ก็เหมือนมีคนคิดค้นเทคโนโลยีในการสร้างเพื่อให้เราติดต่อกับชาวเอเว่นได้นะ อะไรประมาณนี้ครับ ก็ใครอยากอ่านก็อ่านได้นะครับปั๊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 บเข้าไปมีอะไรมากมายมหาศาลนะครับ ซึ่งสิ่งที่เราจะ trade นะครับ คือประตูนี้มันเป็นประตูประตู trade นะครับ ซึ่งเราก็จะเอาไอเทมมาครับ ซึ่งเราจะเริ่มจากนี่ครับ Living Wood ครับ ผมจะโยน Living Wood เข้าไปนะครับ ปึ้ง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 นะครับ แล้วชาวเอเวนมันก็จะ trade ของออกมาก็คือ Dream Wood ครับ โอเค อันนี้คืออันดับแรกครับ นี่ แล้วเราก็เอาเดี๋ยวเราขอเตรียมของนิดนึงนะครับ โอเค แล้วผมก็จะเอา Iron นะครับโยนเข้าบ่อ mana เพื่อแปลงให้เป็น mana steel ครับ โอเค โยนเข้าไปครับ โยนเข้าไปหมด ตอนนี้ mana ไม่พอละ ไม่เป็นไร เราขอโยน mana steel เข้าไปก่อนนะครับ คืออันนี้วิธีเมื่อเราโยนอ่ะ มันอัตราแลกสองต่อหนึ่งนะครับ เป็นอันเดียวที่อัตราแลกสองต่อหนึ่งนะครับ นี่ครับ เราจะได้ เราจะเริ่มสังเกตนะว่าจะมีไอเทมประหลาดประหลาดมาให้เราเล่นแล้วนะครับ นี่ พอสมควรแล้วไอเทมประหลาดประหลาดมันคืออะไร เดี๋ยวผมขอเอา mana จากตัวนิดนึงนะครับ โอเค แล้วก็โยนเข้าไป เนี่ยมี mana เบนโลมันก็ดีอย่างหนึ่งมันก็จะแบบมันจะเร่งให้มันจัดการได้เร็วขึ้นนะครับ โอเค เอาเอายังไม่หมดอ่ะเบนโลต่อไปครับ เดี๋ยวโลต่อไปครับ โอเค เรียบร้อยมานี้แล้วกันนะครับ แล้วเราก็โยนในเจ้าตัวนี้เข้าไปต่อ เอา diamond ไปสักครึ่งนึงก่อน อ่ะเดี๋ยวผมหมด โอเค ไม่เป็นไร เราโยน mana diamond เข้าไปต่อครับ ปึ้ง เราจะได้ไอเทมอะไรบางอย่างขึ้นมานะครับ ชาวเอเวนเขาก็เก่งนะ แบบสามารถแบบคำนวณได้ว่าเราโยนไปประมาณเท่าไหร่นะครับ เรา mana นิดนึงนะครับ ลืมเตรียมแน่ ที่จริงเราก็มาจิก mana จิกน้ำมาตรงนี้ก็ไม่ได้ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราค่อยมาทำทีหลังนะครับ ตึง ตึง นะครับ โอเค ประมาณนี้ก่อนละกันนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมา เอ่อ มา มาแลกกันภายหลังนะครับ เพราะลืมเตรียม <laughs> โอเค เวลาเราจะปิดประตูนะครับ เราก็แค่ทุบบล็อกออกละกันนะ เพราะว่าถ้าเราปล่อยทิ้งไว้อะมันจะกินนะ mana เราไปเยอะพอสมควรนะ แต่ก็ไม่เป็นไร เราปิดไปละนะครับ ซึ่งเราก็จะได้ไอเทมอะไรบางอย่างนะครับ นี่มันจะมีอย่างเช่น Dragon Stone นะครับ เอาดะ mana diamond เข้าไปนะครับ trade เราจะได้เป็น Dragon Stone ใส่ Living Wood เข้าไปเราจะได้ Dream Wood ใส่ Mana Steel นะครับสองต่อหนึ่งนะครับ เราจะได้ Elementium นะครับ แล้วก็ใส่เอ่อ Mana Pearl เราจะได้ Pixie Dust นะครับ โอเค เราก็เก็บไอเทมไปก่อนนะครับ ซึ่งผมจะมาเริ่มกันกับการอัปเกรดอย่างหนึ่งก็คือ ผมเห็นว่า Mana Spreader เนี่ยมันส่งช้ามากๆเลยนะครับ คือไอ้เจ้าตัว Rose Arcade เนี่ยผมพูดเลยว่ามัน generate mana ออกมาเยอะมากนะครับ ผมจะเปลี่ยนนะครับ ผมจะไม่ใช้ Mana Spreader ปกติแล้วนะครับ ผมจะเปลี่ยนนะครับ อ้าว ไปอยู่ในนี้ Runic Altar ผมจะเปลี่ยนเป็น เอ่ออะไรแหละ Mana Spreader อีกขั้นหนึ่งนะครับ ก็คือ Elven Mana Spreader นะครับ ซึ่งจะต้องใช้ Dreamwood นะครับ แล้วก็ Elementium นะครับ โอเค เราก็เอาดอกไม้สักนิดนึงนะครับ เพราะเราจะเปลี่ยน โอเค เราก็แปะเข้าไปนะครับ แล้วก็shift คลิกขวามาที่ตรงนี้นะครับ เสื้อตัวนี้นะครับ ผมก็จะ shift จากตรงนี้ขึ้นมา เพราะว่าอันนี้มันก็จะเห็นไหมเร็วกว่าปกติครับ คือถ้าเป็นแบบเอ่อ Mana Spreader ปกติอ่ะ มันแบบยืนแป๊บเดียวพูดเลย มันเต็มแล้วนะครับ แต่นี่ก็คือมันก็มันก็ดูดค่อนข้างเร็วนะ Elven Mana Pool ครับ โอเค ต่อไปครับ ตอนนี้ เรายังไม่จบครับ เราจะไปจัดการไกอาครับ อย่างที่ผมพูดกันตอนแรกครับ เราจะมาอยู่ในหัวข้อของนี่ครับ Ritual of Gaia ครับ นี่มันก็จะมี multi block ให้เราสร้างขึ้นมานะครับ แล้วก็ไปหาที่สักนิดนึงนะครับ ผมก็จะแปะไว้สักประมาณตรงนี้ละกันนะครับ โอเค ประมาณนี้ ผมจะกดบล็อกเข้าไป โอเคนะครับ แล้วเราก็เอา Iron Block มา ปะปะปะ ปะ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 นะครับ แล้วก็เป็น Beacon นะครับ Beacon เอามาแปะไว้ตรงกลางนะครับ แล้วก็ นี่ครับ ตรงขอบๆนะครับ มันก็จะเป็นไอเทมชนิดหนึ่งนะที่เราจะต้องใช้งานกัน นะครับ โอเค เป็น Gaia เอ่อ Pylon นะครับ ซึ่ง เอ่อ ผมจะ craft ขึ้นมาครับ ซึ่งมันจะต้องใช้เป็น Alfsteel Pylon นะครับ ซึ่งจะต้องใช้ Alfsteel เอ่อ Nugget ไอ Ingot นะครับ ซึ่งไอ้เจ้าตัวนี้ครับ มันจะเป็น mod Mythic Botany ครับ โอเค mission วันนี้น่าจะ mission fail ครับ เพราะว่าเราจะยังไม่ได้เข้าสู่ mod Mythic เอ่อ Mythic Botany ครับ แต่ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามาต่อกันใน episode หน้าแล้วกันนะ เพราะว่าวันนี้รู้สึกก็สร้างก็ ไปกันเยอะพอสมควรแล้วนะครับสำหรับ mod Botania แล้วก็ เอ่อแต่ก่อนที่ผมจะจบนะครับ ผมก็ลืมบอกไปนิดนึงครับว่าเบื้องหลังไอไอเทมที่ผมใช้งานมีอะไรบ้างครับ มี craft ก็คือ เป็น Band of Aurora ครับ Band of Mana แล้วก็ Mana Sino Monocle ครับ สามไอเทมตัวนี้นะครับ มันจะมีแบบ tier ปกติก็ได้นะ แบบ tier ที่ใช้เจ้าตัว Band of Aurora ปกตินะครับ ซึ่ง Band of Aurora ครับ เอาไว้สร้าง mana ครับ คือมันจะสร้าง mana อยู่ในตัวเราครับ อยู่ในตัวแล้วมันก็จะค่อยๆสร้าง mana ครับ แล้วผมก็ให้มันเก็บไว้ในพวก Band of Mana ครับ แต่ที่นี้ที่มันเป็นสีเขียวเพราะว่าผมเอาไปอัปเกรดต่อนะครับ ก็คือมันจะมี band นะครับ มี Band of Mana ปกติครับ ที่เป็นสีฟ้าก็คือ craft จาก Mana Steel แล้วก็ Mana Tablet อันหนึ่งนะครับ ซึ่งมันเก็บได้น้อยครับ ผมก็เลยอัปเกรดให้เป็น Greater นะครับ Band of Mana เพื่อให้มันสามารถ เก็บ mana ได้มากขึ้นนะครับ แล้วก็ Aura ก็ผลิต mana แล้วก็เก็บเข้า Band of Mana ได้เร็วขึ้นนะครับ ส่วน Mana Sino Monaco ครับ ก็คือเป็นไอเนี้ยที่เวลาสมมติผมมองไปที่ดอกไม้ของ Botania มันจะขึ้น range ต่างๆนะครับ คือมันจะบอกว่าไอ้เจ้าตัวดอกไม้เนี่ย มันจะเก็บไอเทมหรือว่า generate ไอเทมหรือว่าต้องการ เอ่อความพิเศษของดอกไม้เนี่ยจะให้มันอยู่ใน range ประมาณไหนนะครับ นี่ผมมองที่เจ้าตัว Thermal Lily มันก็จะบอกนะว่าเอ้ยมันอยู่ใน range ไหนนะครับ Endoflame มันอยู่ใน range ไหนอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็น่าจะหมดแล้วนะ เพราะว่าเออ บางทีผมอาจจะไม่ได้แบบเล่นเบื้องหลังไปอาจจะเยอะนิดนึงนะครับ แต่ก็ พยายาม เอ่อพยายามซีรีส์นี้คือซีรีส์นี้มันเน้น craft นะครับหลายๆแต่ก็โอเค เราประมาณนี้แล้วนะครับสำหรับ episode นี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ อย่าลืมที่จะกดไลค์ Subscribe นะครับ แล้วก็สั่นกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ที่ผมจะอัปโหลดนะครับ แล้วเดี๋ยวไปเจอกันใน episode หน้าครับ ไปแล้วครับ เย้ ย